จับทองให้ทัน มาดูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้ทองจะขึ้นหรือลง มาเริ่มด้วย ภาพใหญ่ทางเทคนิค Trend is a friend ย่อซื้อย่อซื้อย่อซื้อ ลงทุนตามแนวโน้มขาขึ้นปลอดภัยกว่า ส่องเจ็ด ปัจจัยที่ต้องจับตามอง หนึ่ง ท่าทีเฟดคาดลดดอกเบี้ยปลายปี สองพันยี่สิบห้า บวกกับทอง สอง เงินเฟ้อสหรัฐ ซี พี ไอ และ พี พี ไอ ชะลอตัวช่วยลดแรงกดดันเฟดบวกกับทอง สาม ตลาดแรงงานสหรัฐจ้างงานยังแกร่งแต่ชะลอทำให้ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มลบกับทอง สี่ ค่าเงินดอลลาร์ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย อ่อนค่าทำให้ทองคำถูกลงสำหรับนักลงทุนต่างชาติ ห้า ความไม่แน่นอนภูมิรัฐศาสตร์สงครามและตึงเครียดยังหนุนความปลอดภัยของทอง หก ความคืบหน้าการค้าสหรัฐกับจีนถ้าผ่อนคลายอาจลดแรงซื้อทองชั่วคราว เจ็ด มุมมองสถาบันการเงิน Goldman Sachs และ ยู บี เอส คาดทองยังไปต่อจับตากระแสเงินทุนไหลเข้า อี ที เอฟ ติดตามข่าวเศรษฐกิจและสถานการณ์โลกให้ทันเพื่อปรับจังหวะลงทุนทองให้เหมาะสม หากชอบบทความของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับทองคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย แล้วพบกัน จับทองให้ทัน